ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อม ก็อย่าลืมกดเลิฟ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อจ้า
เนาะ เวลาเขาสุกแล้ว เฮาไปแต่งหน้าเค้กเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ นี่ช่วงนี้ยังบ่ทันใหญ่พอเนาะค่ะ เอาไปเฮ็ดส้มเฮ็ดแซวได้เนาะ กำลังกินได้อยู่ ส้มหูปิ้นเลยหมู่เจ้าเอ้ย เบิ่ง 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 นี่ล่ะค่ะ แซงนี่นะ นี่พอดีเลยนะคะ เฮ็ดแจ่วกะปิมาคลุกๆ นะคะ กินแซ่บเนาะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันกับสาวสว่างคนไกลบ้านอีกแล้วนะคะ ช่องน้อยๆ ช่องนี้อีกแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปชมคลิปก็อย่าลืมนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวสว่างได้เฮ็ดคลิปออกมาให้ได้ชมอีกต่อเนื่องเด้อจ้ะนะคะ มาเลยค่ะ มาต่อกันคลิปที่ผ่านมานะคะ จากคลิปที่ผ่านมา มาเป็นสะใภ้เพิ่นยุ่งยากจั่งใดนะคะ มีกรณีวุ่นวายกันเกิดขึ้นล่ะค่ะนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวต่อจากนี้มุ้ยก็สิมาเล่านะคะ ตั้งแต่มื้อแรกเดินเข้ามาเลยล่ะค่ะนะ นี่ล่ะที่ต่อจากเมื่อวานนี้นะคะ เป็นจั่งใดบ่ค่ะ ช่วงในระยะ 3 เดือนแรกเนาะ คือกะเฮาก็บ่ทันได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะคะ ทุกคนค่ะ เฮาก็สิได้ถ่าอยู่อาศัยก็คือทำความสะอาดไปแหน่ ปัดกวาดหม่องใดสกปรก สกปรกเฮาก็ทำความสะอาดไปล่ะค่ะนะคะ ในกิจที่ว่าเฮาเป็นทั้งสะใภ้ทั้งเมียนั่นเองเนาะค่ะ ผัวก็ออกไปเฮ็ดงานคู่มื้อคู่มื้อนะคะ คุณสาก็ดีนะคะ เช้าแลงเช้าแลงแล้วแต่นะคะ เข้ากะดึกก็มี ลางเทื่อก็นอนจั่งซี้ก็สะเดิดทางนั่ง เพราะว่าผัวกลับคืนมาก็ตอนดึกนะคะ ตอนดึกลางเทื่อก็ตอนเช้าตรู่นะคะ ช่วง 6 โมงเช้าเลิกงานมาก็ต้องได้มานั่งแทะขี้หูขี้ตา ลงมาเปิดประตูให้นะคะ เขาก็โทรศัพท์มาบอกจั่งซี้เนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะ 3 เดือนแรกเนาะค่ะ ที่มุ้ยอยู่จั่งซั้นมา มันก็เป็นการที่เฮาฝึกโตเจ้าของพร้อมกับการเรียนรู้นะคะ เรียนรู้หยัง ภาษานี่ล่ะหมู่เจ้านะคะ แฟนก็ใช้ภาษาอังกฤษกับภาษาความฮัก เขาเอิ้นภาษาความฮักนะ ภาษาอังกฤษข้อยก็บ่ได้เก่งนะคะ หมู่เจ้าก็ใช้ได้พอสมควรนะคะ และบาดนี้ส่วนเรื่องของทางแม่แฟนนี่ก็คือแม่ย่าเฮานี่เนาะค่ะ มุ้ยก็ต้องใช้ภาษาของเขา แต่ว่าหากบ่เข้าใจดอกค่ะ ที่แรกๆบ่เข้าใจ ก็ฟังไปแต่ละมื้อละมื้อ แฟนก็แปลให้ฟังเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็แปลกัน ก็สับวางฟังไปแปลไป แต่ละมื้อนี่หัวนี่หมุนนะคะ รอบทิศเลยล่ะ เพราะหยัง เพราะว่ามันหลายภาษานั่นเองเนาะค่ะ ช่วง 3 เดือนแรกนั่นก็คือมันก็สิวุ่นวายแหน่จักหน่อย ก็คือเฮามาอยู่นี่ก็คือกันกับเฮาเตรียมกระดงกระดาษนะคะ เอกสารนี่บ่ทันได้พร้อมนั่นเองเนาะค่ะ ตำรวจก็สิเข้ามาแหน่นะคะ 3 เดือน แล้วก็ช่วง 5 ถึง 6 เดือนจั่งซี้ สองเทื่อนะคะ เพราะหยังเขาอยากจะรู้ว่าคนที่เขามาอยู่นี่น่ะ เขามาอยู่ตามที่เขาเว้าบ่จั่งซี้นะคะ เพราะว่ากระดงกระดาษอิหยังข้อมูลนี่ก็คือส่งเข้าอำเภอนะคะ นี่คืออีกเรื่องหนึ่งเนาะที่คนทุกคนต้องรู้ไว้นะคะ ว่าเฮามาอยู่ต่างถิ่น เฮาสิเจออิหยังบ้างเนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็สิมาตรวจจั่งซั้นสองรอบเนาะค่ะ ก่อนที่มุ้ยสิต้องได้ไปเรียนภาษานะคะ เรียนภาษานี่เริ่มต้นมุ้ยก็สิใช้ถ้วยบ่วงส้วงจองที่เฮามีอยู่ในเฮือนนี่ล่ะค่ะ เก้าออกเก้าอี้ ฝาผนอกฝาผนัง กระจกกระจก แก้วน้ำเอย ทุกอย่างเป็นอุปกรณ์ แล้วก็เป็นภาษาให้มุ้ยได้เบิดทุกอย่างนะคะ เป็นสิ่งที่ซอยมุ้ยได้หลายอีหลีนะคะ แล้วก็ทั้งในเวลาที่ว่างๆเนาะค่ะ แฟนก็สิมาคอยมาซึมว่า เออ อันนี้คืออิหยังอิหยังจั่งซี้เนาะค่ะ แต่ละมื้อประสบการณ์ชีวิตของเขาใช้อยู่ในการเฮ็ดงานจั่งซี้ ก็สิมาคุยนะคะ ก็สิมาเล่าให้เมียฟังว่า เออ มื้อนี้ข้อยไปเจอปัญหาอิหยังมาแหน่ แล้วก็ข้อยได้ใช้อิหยังแหน่จั่งซี้เนาะค่ะ มันก็เป็นการที่ต่อยอดภาษาเฮาเพิ่มขึ้นมาอีกนั่นเองเนาะค่ะ แล้วหลังจาก 3 เดือนไปนะคะ เลยผ่านไปเนาะ มันก็เป็นวังเวงหมู่เจ้า คนที่มาอยู่ใหม่ๆนะคะ เริ่มต้นก็ดีกะดาอีหลีนะ เพราะหยังข้อยมาทีแรกๆน่ะก็มาเจอสโนว์ สโนว์ทบแข้งพี้เด้หมู่เจ้า ก็เล่นกับหมา ใส่กางเกงขาสั้น เขาออกมาเขาก็เห็นเขาก็ว่า โอ้ย จะแม่นโพดแม่นพอเนาะ คนบ้านใดนั่นไปบอกมันทำแม่นะ มาใส่กางเกงขาสั้นเล่นสโนว์พอดีละ ไข้ตายพอดีละนะ เขาก็เว้าจั่งซี้เนาะ ก็ผ่านไป ก็ไข้คือจั่งเพิ่นว่าอีหลีหมู่เจ้า ก็ไข้ ข้อยก็เป็นไข้หลบๆหนาวๆอยู่จั่งซั้นสามสี่รอบนะคะ เพราะว่าพิษของสโนว์เนาะ ถ้าเฮาเล่นโดยที่แบบถูกต้องก็คือใส่เสื้อผ้าให้มิดชิดนะคะ แล้วก็ใส่ถุงเท้ารองเท้าให้เรียบร้อยนะคะ เฮาก็สิบ่มีปัญหาอิหยังทั้งสิ้นเนาะ แล้วข้อสำคัญมุ้ยลืมบอกไปนะคะ ถ้าผู้ใดบ่ทันได้ฉีดวัคซีนสามโตแรกนะคะ ที่เฮาได้ฉีดอยู่เมืองไทยเนาะ ตั้งแต่เป็นเด็กน้อย เอ้า ถ้าผู้ใดขาดไปโดนนะคะ ก่อนที่สิมาหรือว่าเป็นไปได้ให้เป็นก่อนที่สิมาอยู่ต่างถิ่นนะ ให้ฉีดให้ครบอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะหยัง วัคซีนสามโตนั้นสิใช้ได้ผลกับเฮาอยู่ประมาณ 5 ถึง 10 ปีเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นเฮาก็ต้องไปตรวจเช็คร่างกาย แล้วก็ ฉีดอีกรอบนึงเพื่อหยัง เพื่อที่เฮาสิบ่ได้มีปัญหาในเรื่องภูมิแพ้เด้อหมู่เจ้า อันนี้สิบอกอีกอย่างหนึ่งเนาะ หลายๆคนสิมาอยู่ต่างถิ่นแล้วก็สิมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้นะ ตัวนี้น่ะ มุ้ยได้ฉีดก่อนที่แบบว่าจั่งใดล่ะ แฟนว่า เออ เธอฉีดวัคซีนครบเบิดทุกอย่างบ่ เฮาก็งงอยู่เนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่เคยไปอยู่ทางอื่นมาก่อน แล้วก็วัคซีนสามโตนี่เฮาก็รู้แค่ว่า เออ เฮาก็ฉีดแต่ช่วงเด็กน้อยจนฮอด 15 ปีแม่นบ่คะ นั่นคือก็จบไป แล้วหลังจากนั้นเฮาก็ไปใช้ชีวิตต่างสิ่งที่เฮาต้องการ เอาเว้าง่ายโลด หรือว่าไปเรียนต่อจั่งซี้ ผู้ใดเรียนต่อเขาก็สิรู้จักหลายไปกว่านั้นอีกนะคะ แล้วบาดนี้ก็เลยนัดพบหมอนะคะ ช่วงระยะเวลา 4 เดือน 4 เดือนแรกเนาะ มุ้ยก็ต้องได้นัดหมอนะคะ ไปฉีดยา ฉีดยาก็ฉีดเข็มแรกเข็มสองนะคะ หลังจากนั้นก็พักไปอีกช่วงระยะหนึ่ง 2 เดือน 3 เดือนจั่งซี้เนาะค่ะ ก็ครบสามเข็มปุ๊บ ก็ต่อยืดไปอีก 10 ปีนะคะ นี่คือข้อสำคัญเด้อหมู่เจ้า เพราะว่ามุ้ยเห็นคนทางบ้านเฮาเนาะ โซนเอเชียมาอยู่ทางนี้แล้วนั่น สิมีปัญหาในเรื่องการที่จะมาอยู่ใช้ชีวิตธรรมดาทั่วๆไป สิเป็นภูมิแพ้ แพ้แม้กระทั่งเกสร แล้วก็แพ้แม้กระทั่งทุกอย่างน่ะ อาจจะแพ้ได้ง่าย เพราะหยัง ทางนี้สิเป็นเมืองหนาวนะคะ แล้วก็อากาศของเขาเวลาหน้าร้อนจั่งซี้ก็ร้อนอยู่ก็จริงนะคะ แต่ว่าอยู่ในความร้อนนี้ในชั้นระบบของอากาศของเขานี่ มันสิแห้งหมู่เจ้า แล้วก็ภายในมื้อหนึ่งนี่มันมีหลายฤดูกาล นี่คือเอามาแจกแจงให้ฟังเนาะค่ะ อันตัวนี้ต้อง มุ้ยเอามาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ไว้ก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าบ่บอกกันไว้ก่อน หลายๆคนที่เข้ามาชมคลิปในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวก็สิว่า เออ ถ้ามาเริ่มต้นแล้ว เฮาต้องเริ่มสตาร์ทกับตัวเองเฮาจั่งใดเนาะค่ะ สิ่งแน่ๆน่ะคือเฮาต้องมีวัคซีนภูมิคุ้มกันนี่ ตัวนี้ไว้ตลอดนะคะ หลังจาก 10 ปีถัดไป ถัดไปจั่งซี้ เฮาก็ต้อง เขาก็สิให้วัคซีนของเฮาที่แน่ๆก็คือบาดทะยักนะคะหมู่เจ้า บาดทะยักนี่ห้ามขาดเป็นเด็ดขาดนะคะ ใช้ประมาณ 5 ถึงประมาณ 5 ปีนะคะหมู่เจ้า บาดทะยักฉีดเทื่อนะคะ แต่ว่าไอ้อีกสองโตนั่น เขาสิฉีดทุก 10 ปีนะหมู่เจ้า หลังจาก 10 ปีถัดไปหรือ 15 ปียังใช้ได้ผลอยู่จั่งซี้ ร่างกายของแต่ละคนสิบอกบ่ถูกเนาะค่ะ ตัวนี้มุ้ยก็เอามาแชร์เนาะค่ะ แล้วก็มุ้ยฉีดมานี่ มุ้ยสิบ่มีความรู้สึกที่สิไปแพ้เกสรดอกไม้ สิบ่เป็นนะคะ ตัวนี้ป้องกันได้ดีมากๆเลยเนาะ อยากจะให้คำแนะนำตัวนี้ไว้เนาะค่ะ ทุกคนคะ เอามาแจกแจงกันไว้เนาะ ผู้ใดอยากจะมาอยู่ทางนอกต้องเตรียมพร้อมตรงนี้ไว้หลายๆเด้อจ้ะ นะคะ อ้าว กลับต่อมานะคะ มาต่อในเรื่องขั้นตอนที่มุ้ยต้องรอเรียนนั่นเองนะคะ เรียนรู้ภาษานี่แหละค่ะ ช่วงในระยะเวลานั้นอยู่ผู้เดียวหมู่เจ้า โอ้ย แบบคือ มันบ่แม่นคือบ้านเฮาเนาะค่ะ ไปไสมาไสเฮาทักทายกันได้ อยู่ทางนี้ฮั้วทุกหม่องปิดนะคะ ได้ยินก็เสียงจั่งซี้ล่ะค่ะ เสียงนกนะคะ เสียงนก เสียงบรรยากาศจั่งซี้เลย แต่เฮาก็ต้องทำใจ มื้อหนึ่งข้อยเกิดอาการวังเวงหมู่เจ้า คือมันแบบว่า เฮาก็จะสนุกมาพอสมควรแม่นบ่ ช่วงในระยะประมาณ 5-6 เดือน ข้อยไห้ขึ้นซื่อๆ นี่ ไห้ระเบิดขึ้นเลยว่า เพราะหยังเฮาถึงได้มาอยู่จุดนี้ แล้วก็บ่มีไผที่แบบรู้ใจเฮาเลยจั่งซี้ มันสิขึ้นมาจากจิตใต้สำนึกของเฮา มันคือบ่แม่นถามว่าความอ่อนแอบ่ มันบ่แม่นเด้หมู่เจ้า แต่ว่าทุกคนต้องมีมื้อนั้นนะคะ เพราะหยังมุ้ยก็ยังบ่แน่ใจนะ หรือว่ามันเงียบเกินไปก็บ่รู้จักนะคะ แฟนก็ได้คุกเข่าเลยนะคะ ไห้เกือบหม่อง เพราะว่าบ่เคยเห็นเมียที่แบบเข้มแข็งมาโดนๆ นะคะ มานั่งไห้นั่นเองเนาะค่ะ มุ้ยก็เลยว่า เออ ฉันคิดว่าฉันคิดถึงบ้านจนเกินไปหรือเปล่า ทำนองนี้นะคะ อันที่แน่ๆ นะ เฮาก็ได้โทรคุยกับแม่อยู่ ตั้งแต่กี้โซเชียลมันก็สิบ่ได้ถึงปานนี้เนาะค่ะ โทรเมสเสจก็บ่มีนะคะ เมสเสจนี่ก็สิมาหลังบ่กี่ปีที่ผ่านมานี่เองนะคะ ที่สามารถโทรได้ทางโทรศัพท์นั่นเองเนาะค่ะ มุ้ยก็ใช้โทรทางไกล คือสิใช้ของสกายป์แหน่ แล้วก็ใช้ Voice แหน่เนาะค่ะ แล้วแต่ที่มันมีโปรแกรมที่ตอนนั้นมุ้ยสามารถติดต่อกับทางบ้านได้นั่นเองเนาะค่ะ มันก็บ่คือกันเนาะค่ะ โทรแป๊บๆ มันก็เบิด ละบาดลางเทื่อนี่ก็คลื่นสัญญาณบ่ดีก็ตัดเหี่ยไปเลยจั่งซี้เนาะค่ะ นั่นล่ะ มุ้ยก็เลยรู้สึกว่า เออ มันบ่ไหว ไห้โฮออกมาเลยหมู่เจ้า บ่แม่นว่าเฮาเข้มแข็งอีหลี เฮาสิบ่มีบทบาทนั้นเข้ามาเลยเด้หมู่เจ้า ตัวนี้อะ มุ้ยก็เลยว่า เออ มันบ่เป็นหยังดอก สำหรับหลายๆ คนเนาะค่ะ สำหรับหลายๆ คนก็ไปเที่ยวเล่นนู่นนี่นั่นมาแหน่นะคะ แต่สำหรับมุ้ยเองนี่ มุ้ยก็เรียนจบปุ๊บก็เฮ็ดงานนะคะ อยู่แต่กับครอบครัวนะคะ แล้วก็บาดนี้ทิ้งครอบครัวมาไกลเลยจั่งซี้เนาะค่ะ มันก็เลยแบบมีปัญหาแหน่จักหน่อย คือเฮาบ่ชินนั่นเองนะคะ ความเคยชินเฮาบ่ทันได้มี ก็เลยต้องอดทนนะคะ อดทนจุดนี้ นั่นล่ะค่ะ คลิปมื้อนี้มุ้ยก็สิเอาทวนไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ มาต่อกันมื้ออื่นเนาะ ว่าจั่งใดต่อนะคะ ไปฟังกันคลิปถัดไปนะคะ จั่งใดก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกผู้ทุกคนเลยเนาะค่ะ ที่อุตส่าห์มารับฟังนะคะ ว่าการใช้ชีวิตทางนี้เนาะ ของสาวสว่างเป็นจั่งใดเนาะค่ะ ประสบการณ์ดีๆ มุ้ยก็สิมาแชร์ต่อเนื่องนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ผิดถูกจั่งใดนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ทุกคนค่ะ